วันนี้ได้อะไรมา
ได้ผักกาดเขียวปี
เลย
อยากกินคั้นส้มผักกาด
เลย
จ้า ลองคั้นเบิ่ง แบบว่ามันกรอบดีอะ มันอันใหญ่ไง เดี๋ยวไปหาย่ากัน
เออ ให้ย่าทำให้กิน
ด้วยความอยากกินคั้นส้มผักกาดของลูกสะใภ้อะ ก็ต้องเดือดร้อนแม่ย่าอีกแล้ว แต่แม่ย่าก็เต็มใจ และผักที่จะใช้คั้นส้มในวันนี้ก็คือผักกาดขาวปีที่ซื้อมาจากรถที่เขาเร่มาขาย ว่าแล้วก็ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลย เริ่มจากเอาผักกาดเขียวปีไปล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็หาของแข็งบ่มีคมมาทุบๆๆ ผักกาดเขียวปี หรือบางบ้านก็จะไปตากแดดให้มันนุ่มก่อนแล้วค่อยมาทุบก็ได้ พอทุบเสร็จแล้วก็เอาผักกาดที่เราทุบเสร็จเรียบร้อยแล้วอะมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นพอดีคำ เพราะมันจะได้กินง่ายๆ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการใส่เกลือ ใส่เพื่อเพิ่มความเค็ม หลังจากนั้นก็เอาผงชูรสหรือผงนัวมาใส่ ใส่ตามต้องการเลย ชอบนัวก็ใส่นัว เครื่องปรุงก็มีแค่สองอย่างนี้แหละ หลังจากใส่ทั้งสองอย่างเรียบร้อยแล้วก็เอามือนวด นวด นวดให้มันฉ่ำ จนผักกาดเขียวปีนุ่มได้ระดับหนึ่งแล้วก็ไปเอาน้ำซาวข้าวหรือน้ำข้าวมวกนั่นเอง น้ำซาวข้าวเอาจากน้ำซาวข้าวเหนียวหรือน้ำซาวข้าวเจ้าก็ได้ จากนั้นก็เอาน้ำซาวข้าวที่ได้อะมาเทใส่ในปริมาณหนึ่ง บ่ต้องเยอะมาก แล้วก็นวดต่อ นวดได้ประมาณสักพักหนึ่งก็มาชิมดู ให้รสชาติมันออกเค็มๆ ปะแล่มๆ นัวๆ ถ้าบ่พอก็เติม เติมเสร็จก็นวดต่อ นวดให้เครื่องปรุงละลาย ขั้นตอนการทำผักกาดเขียวปีก็มีแค่นี้แหละ ทำง่ายๆ ส้มผักกาดเขียวปี อร่อยเด้อ จะบอกให้ กินกับแจ่วดำ แจ่วบักกอก ปิ้งปลา ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาขาว โอ้ย บอกเลย ได้ร้องหาอีพ่ออีแม่แหละ เพราะว่ามันเผ็ด หยอกหยอกหยอก มันอร่อยมาก จากนั้นก็ทำการใส่ถุง ใครมีกระปุกก็ใส่กระปุก ใครมีถุงก็ใส่ถุง แต่ส่วนมากอะชอบใส่ถุงมากกว่า เพราะว่าเอามากินอะ มันเอามากินง่าย ถ้าใครใส่กระปุกอะก็ปิดฝาแน่นๆ ใครใส่ถุงยางก็มัดถุงยางแน่นๆ หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้สักวันสองวันก็กินได้แล้ว ชอบเปรี้ยวมากก็ทิ้งไว้หลายวัน หรือใครบ่ชอบเปรี้ยวมากก็พอมันเริ่มเปรี้ยวก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ ทำกินก็ง่าย ทำขายก็กำไรดี ส่วนใครอยากเอนจอยก็ลองทำดูนะ
เสร็จแล้ว คั้นส้มผักกาดเสร็จแล้ว แต่ยังกินไม่ได้ รออีกสักวันสองวันก่อนเด้อ
ได้ค่ะ กล่อมลูก กล่อมลูกน้อยก่อน